ใช่จบหมดแล้วก็จบในแบบที่เรา พอใจ แฮปปี้ แต่เราก็ออกมาสู้กลับใน way ของคนที่มีมันสมอง แบบนั้นมากกว่า ดิวคิดว่าวงโคจรเราน่าจะ ไม่ได้อยู่ร่วมกันหรือว่าจะมาเจอกัน ค่ะใช่จบหมดแล้วก็จบในแบบที่เรา พอใจแฮปปี้ โดยที่เราไม่ต้องไปศาลเลยสักครั้ง
เลย
สักครั้ง ก็ค่อนข้างแฮปปี้
ดูดิวค่อนข้างโล่งอกเหมือนกันนะครับที่มันจบสักที
จริงๆเราแอบ
เอาความเป็นจริงดิวค่อนข้างรู้อยู่แล้วว่าตอนจบจะต้องเป็นแบบไหนแล้วก็ ไม่ได้เรียกว่าโล่งอกหรอกเพราะว่า ดิวเชื่อว่าคนที่ จะพูดยังไงดีอะ คือดิวรู้อยู่แล้วว่าปลายทางมันจะเป็นยังไงและในระหว่างทางคนที่ suffer มันไม่ใช่เรา ดังนั้นอ่ะมันก็เป็นเรื่องของ karma ที่แบบว่าใครทำอะไรก็ต้องไปรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองต้องทำดังนั้นเราก็ลอยตัวเหนืออากาศ เป็น feel นั้น
ใจว่าต้องยังไงก็จะชนะอยู่แล้ว
อะไรนะ
คือพี่ดิวค่อนข้างมั่นใจที่จะต้องชนะคดีอยู่แล้ว
ถ้าไม่ชนะไม่ฟ้องแน่นอนใช่
กี่ปีได้ครับที่ใช้เวลาในการ
กว่า
ใช่ปะ
นานมาก
คือเอาจริงๆนะดิวไม่ได้นับเลยอ่ะแต่ดิวก็แต่ก็คือพอมันจบแล้วอ่ะมันก็เป็นโหมดที่แบบว่าโอเคก็ตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างเห็นว่าดิวจะค่อนข้างชิลกับเคสนี้เพราะว่าดิวเชื่อว่าการที่คนทุกคนต้องไปศาลรายงานตัวหรือว่าต้องมานั่งพูดอะไรอย่างเงี้ยตลอดระยะเวลาเกือบ2
กล่าวว่า
ปีอ่ะดิวว่ามันไม่ใช่เป็น mood ที่มัน happy อยู่แล้วดังนั้นก็คือใครทำอะไรก็ได้แบบนั้น
อย่างดิวเองพอใจกับการตัดสินของศาลในทั้งเรื่องของในแง่ของค่าตอบแทนค่าชดเชยอะไรอย่างนี้ไหม
goal ของเราตอนแรกอะค่ะเราไม่ได้ทำเพื่อค่าตอบแทนอยู่แล้วแล้วต่อให้เราได้ค่าตอบแทนมาเราก็บริจาคหมดทุกบาททุกสตางค์ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นดังนั้นเราก็ อะไรก็ได้เราก็ happy อยู่แล้ว
แล้วตอนนี้เขาได้ชดใช้เงินที่ศาลสั่งให้ครบหรือยัง
ชดใช้แล้วค่ะ
เราดิวก็ได้เอาไปทำ
ใช่ค่ะก็จะถ้าคนจะเห็นตามเพจเราก็ทำบุญตลอดอยู่แล้วหรือว่านำทำนั่นทำนู่นทำนี่ก็ตามนั้นเลย
เรียกว่ามันก็เป็นพิสูจน์ให้หลายๆคนเห็นว่า ตลอดระยะเวลาที่เกิดเรื่องมาจนมาถึงตอนเนี้ยคือเราก็เป็นฝ่ายที่แบบ เหมือนถูกกระทำมาตลอด
คือเราโตขึ้นแล้วแหละพอเราโตขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ การที่ต้องมานั่งทำอะไรผ่านสื่อโซเชียลมันก็ค่อนข้างมีสตินิดนึงแล้วก็มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ยุคเมื่อก่อนแล้วที่ว่าแบบอยากทำอะไรก็ทำเป็นเกรียนคีย์บอร์ดหรืออะไรสมัยนี้ จริง ๆ แล้วมันมีมานานแล้ว แล้วเราก็เรียกได้ว่าเป็น study case ให้กับใครที่โดนอะไรที่มันไม่แฟร์ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ออกมาสู้กลับใน way ของคนที่มีมันสมอง แบบนั้นมากกว่า
อย่างในระหว่างนั้นได้มีโอกาสเจอกับเขาไหมคะไม่ว่าจะที่ศาลหรือว่าในงานอื่น
ไลฟ์สไตล์เราไม่ตรงกันอยู่แล้ว เราเป็นคุณแม่ เราท่องเที่ยวต่างประเทศ
ก็คือไม่ใช่ทางนั้นแล้ว
ไม่
ใช่เราก็ดิวคิดว่าวงโคจรเราน่าจะ
เนาะ
ไม่ได้อยู่ร่วมกันหรือว่าจะมาเจอกัน ค่ะ อยากเจอดิวก็ต้องมางานที่พารากอน
เออ <laughs> แต่เห็นแฟนๆเข้าไปคอมเมนต์เนาะว่าเออเราก็ดีใจกับทางเราด้วยเหมือนกันในส่วน
จริงๆดิวว่าก็มีคนเชียร์เยอะเชียร์เยอะ แล้วก็อยากรอดูผลของกรรมว่ามันจะทำหน้าที่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนแบบให้กำลังใจเรา แล้วก็พอมันมาวันนี้แล้ว เราก็ไม่ได้โล่งไม่ได้รู้สึกอะไร ก็เห็น
อ่าฮะ
มันเห็นเห็นน่ะเข้าใจปะ
เห็นแล้ว
มันไม่ต้องพูดเยอะอะเรื่องบางเรื่องมันแบบก็เห็นก็เออตามนั้นที่เห็นอะไรอย่าง
เหมือนความเป็น